อันนี้รอบรอบสอง คลิปนี้กับคนเวียกไลก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะ ใหญ่แน่เพิ่นกับใหญ่บ่ซ้ำกันเนาะค่ะผักบุ้ง อันตรงนี้ก็ คนเวียกไลกับเพราะว่าเฮา ใหญ่แน่เพิ่นกับใหญ่บ่ซ้ำกันเนาะค่ะผักบุ้ง อันตรงนี้ก็ คนเวียกไลกับเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ให้เต็มเด้อค่ะนี่ใส่ใส่พอให้เพิ่น กินราก กินหยังเพิ่นเนาะ น้ำใส่ให้เพิ่น พอท่วมอันปลูกใส่ท่อแป๊บเนาะค่ะ นี่จ้า ผักบุ้ง ไฮโดรโปนิกเนาะ ผักบุ้งไฮโดรโปนิกคนเวียกปลูกใส่ท่อแป๊บเนาะค่ะ นี่จ้า ผักบุ้ง ไฮโดรโปนิกเนาะ ผักบุ้งไฮโดรโปนิกคนเวียกหลายของคนเวียกไร นี่แหละ ฝีมือคนเวียกไรกันหน่อยๆนึงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ความรู้ก็ยังบ่หลายบ่ได้ใส่ให้เต็มเด้อค่ะนี่ใส่ใส่พอให้เพิ่น กินราก กินหยังเพิ่นเนาะ น้ำใส่ให้เพิ่น พอท่วมอันเพื่อเพิ่นติดน้ำบ่ติดน้ำเนาะค่ะ อย่างละไอ้ หม่องละสิบเม็ดหม่องละอันสิบกว่าเม็ดเนาะค่ะนี่ไปกับปลูกใส่ท่อแป๊บเด้อค่ะ ท่อแป๊บ แต่ว่าคนเวียกไรก็ใส่ อันนี้ผักบุ้งกับย่างละสิบเม็ดเนาะค่ะสิบเม็ดกว่าๆข้างบนขึ้นน้ำเพิ่นก็สิไปข้างบนก็ไปรอเลี้ยงขึ้นไปตรงท่อแป๊บนั่นเนาะค่ะ ไปถึงพูนนะพี่น้องค่ะน้ำไปกับปลูกใส่ท่อแป๊บเด้อค่ะ ท่อแป๊บ แต่ว่าคนเวียกไรก็ใส่ อันนี้ผักบุ้งกับย่างละสิบเม็ดเนาะค่ะสิบเม็ดกว่าๆเอาเม็ดเพิ่น ใส่อันฟองน้ำบ่ บ่พร้อมกันเนาะก็เลยใหญ่บ่ทอกันแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ใหญ่ดีจ้า มื้อนี้คนเวียกหลายสิพาพี่น้องมา ชม ผักบุ้งไฮโดรโปนิกเนาะค่ะเนาะ คนเวียกหลายก็ได้ เพิ่นได้ปุ๋ยได้ น้ำเด้ค่ะแต่ว่าน้ำก็บ่เพื่อเพิ่นติดน้ำบ่ติดน้ำเนาะค่ะ อย่างละไอ้ หม่องละสิบเม็ดหม่องละอันสิบกว่าเม็ดเนาะค่ะ ตรงนี้ก็คนเวียกหลายก็สิเฮ็ดต่อไปอีกอยู่เด้ค่ะนี่ ก็สิปลูกต่อไปอีกอยู่ เพราะว่าเม็ดเพิ่นบ่ทันได้อันเพิ่นพอ ให้รอเลี้ยงขึ้นข้างบนเนาะค่ะ นี่เด้ นี่เพิ่นก็สิขึ้นน้ำเพิ่นก็สิมาขึ้นตรงนี้ละค่ะเห็นรอเลี้ยงกับดีจ้า มื้อนี้คนเวียกหลายสิพาพี่น้องมา ชม ผักบุ้งไฮโดรโปนิกเนาะค่ะเนาะ คนเวียกหลายก็ได้ กำลังสิงามพอดีเนาะค่ะผักบุ้งก็ได้แต่ว่ายังบ่ทันพอเก็บดอกค่ะ คนเวียกหลายก็ได้พามาอัปเดตให้มึง งั้นท่านได้พ่อเก็บนะ ก็สิสีฟ้างามแต่ มันนี้เพิ่นก็สิ ขึ้นไปข้างบนได้ค่ะมันนี้น้ำท่อเพิ่นก็สิ ขึ้นไปเอาเม็ดเพิ่น ใส่อันฟองน้ำบ่ บ่พร้อมกันเนาะก็เลยใหญ่บ่ทอกันแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ใหญ่กำลังสิงามพอดีเนาะค่ะผักบุ้งก็ได้แต่ว่ายังบ่ทันพอเก็บดอกค่ะ เรื่องไรก็ได้พามาอัปเดตให้มึง นั่นท่านได้พ่อเก็บ คนเรียกไรอันอันปลูกใส่ทอแป๊บเด้เพื่อนๆค่ะ เนี่ยนะ ก็สิสีฟ้างามแต่ มันนี้เพิ่นก็สิ ขึ้นไปข้างบนได้ค่ะมันนี้น้ำท่อเพิ่นก็สิ ขึ้นไปอัน ใหญ่แน่เพิ่นก็ใหญ่บ่ซ้ำกันเนาะค่ะผักบุ้ง อันตรงนี้ก็ คนเรียกไรก็เพราะว่าเฮา เพื่อเพิ่นติดน้ำบ่ติดน้ำเนาะค่ะ อย่างละไอ้ หม่องละสิบเม็ดหม่องละอันสิบกว่าเม็ดเนาะค่ะ ไปกับปลูกใส่ทอแป๊บเด้อค่ะ ทอแป๊บ แต่ว่าคนเวียกไรก็ใส่ อันนี้ผักบุ้งกับย่างละสิบเม็ดเนาะค่ะสิบเม็ดกว่าๆไปกับปลูกใส่ทอแป๊บเด้อค่ะ ทอแป๊บ แต่ว่าคนเวียกไรก็ใส่ อันนี้ผักบุ้งกับย่างละสิบเม็ดเนาะค่ะสิบเม็ดกว่าๆ อัน ใหญ่แน่เพิ่นก็ใหญ่บ่ซ้ำกันเนาะค่ะผักบุ้ง อันตรงนี้ก็ คนเวียกไรกับเพราะว่าเฮาของเราก็เพิ่นว่าเนาะค่ะ ผักบุ้งไฮโดรโปนิก คันปลูกใส่ดินก็สิใหญ่งามอยู่ดอกใหญ่ไปหน่อยหนึ่งอยู่ อันนี้รู้สึกว่ากำลังหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ กำลังงาม ที่เฮ็ดไว้บ่ทันใหญ่เนาะค่ะ คนเล็กไรก็ได้เอาไอไปหน่อยหนึ่งอยู่ อันนี้รู้สึกว่ากำลังหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ กำลังงามไอไปหน่อยหนึ่งอยู่ อันนี้รู้สึกว่ากำลังหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ กำลังงาม คนเรียกไรอันอันปลูกใส่ทอแป๊บเด้เพื่อนๆค่ะ เนี่ยเนาะค่ะ เราคนเรียกไรก็เฮ็ดไปแล้วรอบนึงแล้วนี่ อันนี้รอบรอบสอง คลิปนี้ก็คนเรียกไรก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะอันนี้รอบรอบสอง คลิปนี้ก็คนเรียกไรก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะไอไปหน่อยหนึ่งอยู่ อันนี้รู้สึกว่ากำลังหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ กำลังงามนะ ก็สิสีฟ้างามแต่ มันนี่เพิ่นก็สิ ขึ้นไปข้างบนได้ค่ะมันนี่น้ำท่อเพิ่นก็สิ ขึ้นไปไปทุกจุดเลย เดี๋ยวคนเวียกหลายสิพาเลาะเมืองเนาะค่ะกับ ตรงนี้ก็คนเวียกหลายก็สิเฮ็ดต่อไปอีกอยู่เด้ค่ะนี่ ก็สิปลูกต่อไปอีกอยู่ เพราะว่าเม็ดเพิ่นบ่ทันได้อันไปก็ปลูกใส่ท่อแป๊บเด้อค่ะ ท่อแป๊บ แต่ว่าคนเวียกหลายก็ใส่ อันนี้ผักบุ้งกับย่างละสิบเม็ดเนาะค่ะสิบเม็ดกว่าๆข้างบนขึ้นน้ำเพิ่นก็สิไปข้างบนก็ไปรอเลี้ยงขึ้นไปตรงท่อแป๊บนั่นเนาะค่ะ ไปถึงพูนนะพี่น้องค่ะ น้ำกำลังสีงามพอดีเนาะค่ะผักบุ้งก็ได้แต่ว่ายังไม่ทันพอเก็บดอกค่ะ คนเวียกหลายก็ได้พามาอัปเดตให้มึง นั่นท่านได้พ่อเก็บไปไปหน่อยหนึ่งอยู่ อันนี้รู้สึกว่ากำลังหน่อยๆอยู่เนาะค่ะ กำลังงามปลูกใส่ท่อแป๊บเนาะค่ะนี่จ้า ผักบุ้ง ไฮโดรโปนิกเนาะ ผักบุ้งไฮโดรโปนิกคนเวียกละ ปลูกให้พ่อสำนีซะก่อน กำลังสวยกำลังงามเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผักบุ้งไม่ก็เฮ็ดขันเป็นธรรมดานี่ละพี่น้องค่ะไม่เก็บ ไม่เอาที่เฮาเสียดไม่บ่ใส่แล้วก็ตีตีตีเอาเนาะ ตามพอเพียงของรากกับพ่อเนาะค่ะ บ่ต้องเอาใส่หลาย ผักบุ้งไฮโดรโปนิกเนาะ ผักบุ้งไฮโดรโปนิกเอาเม็ดเพิ่น ใส่อันฟองน้ำบ่ บ่พร้อมกันเนาะก็เลยใหญ่บ่ทอกันแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ใหญ่ เพิ่นได้ปุ๋ยได้ น้ำเด้ค่ะแต่ว่าน้ำก็บ่ค่ะ สวัสดีเด้อจ้าเอาเม็ดเพิ่น ใส่อันฟองน้ำบ่ บ่พร้อมกันเนาะก็เลยใหญ่บ่ทอกันแม่พี่น้องค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ก็ยังเราก็เพิ่นว่าเนาะค่ะ ผักบุ้งไฮโดรโปนิก คันปลูกใส่ดินก็สิใหญ่งามอยู่ดอก เพิ่นได้ปุ๋ยได้ น้ำเด้ค่ะแต่ว่าน้ำก็บ่ ที่เฮ็ดไว้บ่ทันใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นเลือกไรก็ได้เอาของเราก็เพิ่นว่าเนาะค่ะ ผักบุ้งไฮโดรโปนิก คันปลูกใส่ดินก็สิใหญ่งามอยู่ดอกเพิ่นพอ ให้รอเลี้ยงขึ้นข้างบนเนาะค่ะ เด้ นี่เพิ่นก็สิขึ้นน้ำเพิ่นก็สิมาขึ้นตรงนี้ละค่ะเห็นรอเลี้ยงกับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นน้ำ น้ำปุ๋ยเนาะค่ะ น้ำปุ๋ยกับน้ำมัน เอาผสมกันกับปุ๋ยนี่แหละค่ะข้างล่างไปทุกจุดเลย เดี๋ยวคนเวียกหลายสิพาเลาะเมืองเนาะค่ะกับไปกับปลูกใส่ทอแป๊บเด้อค่ะ ทอแป๊บ แต่ว่าคนเวียกหลายก็ใส่ อันนี้ผักบุ้งกับย่างละสิบเม็ดเนาะค่ะสิบเม็ดกว่าๆไปทุกจุดเลย เดี๋ยวคนเวียกหลายสิพาเลาะเมืองเนาะค่ะกับของเราก็เพิ่นว่าเนาะค่ะ ผักบุ้งไฮโดรโปนิก คันปลูกใส่ดินก็สิใหญ่งามอยู่ดอกกำลังสิงามพอดีเนาะค่ะผักบุ้งก็ได้แต่ว่ายังบ่ทันพอเก็บดอกค่ะ คนเวียกหลายก็ได้พามาอัปเดตให้มึง นั่นท่านได้พ่อเก็บ กำลังสิงามพอดีเนาะค่ะผักบุ้งก็ได้แต่ว่ายังบ่ทันพอเก็บดอกค่ะ คนเวียกหลายก็ได้พามาอัปเดตให้มึง นั่นท่านได้พ่อเก็บบ่ได้ใส่ให้เต็มเด้อค่ะนี่ใส่ใส่พ่อให้เพิ่น กินราก กินหยังเพิ่นเนาะ น้ำใส่ให้เพิ่น พ่อท่วมอัน ที่เฮ็ดไว้บ่ทันใหญ่เนาะค่ะ เพิ่นเรียกไรก็ได้เอา เพื่อเพิ่นติดน้ำบ่ติดน้ำเนาะค่ะ